โจโจอยากได้เกมดี อยากมีเกมแท้ ได้เกมแน่ ถ้าคุณซื้อจาก
Are you ready for the rough? White roses, caskets, your name on a stone.
โจ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ นี่คือรายการ Manga Gamer แล้วผมก็ได้ Kma นั่นเอง นี่ก็อยู่กับเกม <gasps> Outlast อีกแล้ว <laughs> เย่ มันก็ช่วยไม่ได้นะก็ต้องมาแฟบ คนนั่งแฟบอีกแล้ว เจอคนนั่งแฟบอะ เข้าใจป่ะ แล้วลืมเก็บไอ้นี่ตั้งแต่แรกแล้ว เออ เข้าใจว่านาย ขอถ่ายหน่อยนาย อุ้ย เล็กกะนาย เล็กอะเออ เข้าใจว่าเล็กอะไอ้เล็กเอ้ย ใจอ่ะเออ ตกจนตาย ตกตาย แล้วคนตกตาย เราต้องไปทำอะไรต่อเนี้ยงืมลืมเบย โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ย เนี่ยชอบตรงไฟเนี่ย สวรรค์เลย สวรรค์เลยอ่ะ เข้าใจว่าสวรรค์มาก คือมันแบบสวรรค์เลยอ๋อฟิน แล้วไงต่อวะ ให้ไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย มึงถามกูได้ไหม กล้องวงจรปิดก็พังอะไรเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้ นี่ไง โอ้โห เจอแล้ว เฮ้ยอะ เฮ้ย ทำไร มึงทำอะไรสับมึงสับอะไรกับกู มึง มึง มึง
I'm sorry, my son.
โอ้
I didn't want to have to do this to you.
sorry อ่ะ อ๋อคืออะไร อ่ะมึง
But you can't leave.
มึงเอาอะไรมาให้กู
Not yet.
เอาอะไรมาให้กู
There is so much yet for you to witness.
เอาอะไรมาให้ กู
Will you see it?
โอ้ย
Can you?
อะไรวะ
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
วอลไรเดอ ร์ วอลไรเดอร์ กูต้องมาเจอผีที่ไม่มีตัวตนดีกว่าวะ
Only way out of this place is the truth.
ไหนไหนไหนกู ดูลิฟต์มัน
Accept the gospel.
อะไรวะ
All doors will open before you.
อู้ ว้าว แอะตาย อ๋ออืม นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อ่ะดูมือตัวเองว่านิ้วยังครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ครบครบห้านิ้ว โอเค ไปต่อ มัน เฮ้ยกล้องยังอยู่เยสยังหล่อครับขอบขอบใจพี่บาทหลวงมากเบย ที่ลุงบาทหลวงที่ทำให้กล้องหนูยังอยู่นะ Hello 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 ให้ทำยังไง ให้ทำยังไง ทำยังไงให้ทำยังไงหลบใต้เตียงได้ด้วยเยสยังหล่อครับ หลบใต้เตียงได้ด้วย โอ้ยคืออุ้ย อุ้ยตก ของเอา นายเปิดให้เราอะ เอา
Get back! Get the fuck away from me! Ah! Ah!
เอา ใครเปิดประตูให้กูวะ
Don't you dare look at me!
อะไรกูมองมึงอะทำไมอะทำไมอะกูมองมึงอะ อุ้ย ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรวะ <laughs> งง
The voices
โดดลงไปได้เลยปะวะ
me back, no more sleep.
เออเยี่ยม ไม่ลงบันไดไว้คนอย่างเราอะ อืม การใช้ชีวิตประจำวันของ
Don't trust them.
เอ้ยมึงมึง
They'll tell you it's
ตกมันเหรอเอ้ยไม่ไม่คนละคน
science. It's not.
โอ้ไม่มีอ่ะ
They were
ไม่มีอ่ะโอ้โหไม่มีอ่ะนายกากว่ะเฮีย
waiting for us in this place.
ไม่มี
Billy understood.
นายทำอะไร ทำอะไรอยู่อ่ะนาย
They've always
ฮะ
no more here. Space.
You look like you've seen a ghost.
เอ่อไม่อะไม่ไม่ไม่เห็นผีนะ อุ้ยโห วัดมึงวัดความแข็งของ ของนี่เหรอ ของ โอ้ของฝาผนัง เป็นไงความแข็งเป็นไง
Be back no more.
ความแข็งเป็นไงล่ะ ความแข็งเอาไม่บอกกูอีกมึงไปไหน ไปไหนไปไหน ความแข็งโอ้ความแข็งตรงนี้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างนายเป็นไง เอา เป็นไงบ้างอะ ไม่บอกกูเลยโอ้ตายละ
They're in my blood and they want to get out. Feel.
โอ้ มึงไม่หนีออกไปวะ เอ้ย สวัสดี
Space. Alone.
ไม่มีใครอยู่ เอ้ยสวัสดีโอ้ย อุ้ยอะไรอะทางอะไรอะแต่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง อุ้ยอ่ะอุ้ยนอนนายเป็นไร อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี กูรีบละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่มีใครโอ้ย ไอ้เหี้ยโผล่หน้ามาหาพ้องอะ อืม หน้าแบบ อืม
They're in my blood and they want to get out. I can feel.
หน้าเหมือนตุ๊กตามากเลย น่ารักดีชอบ โอ้ย แม่งโรคจิต วีตรงนี้ไม่มี แอบตกใจนิดนิด เอ้ย โอ้ย ไม่มีอะไรเลย
Sleep no more. Space. Alone.
อันนี้ก็ไม่มี เออ เดี๋ยวกูก็ให้มึงอยู่คนเดียวแล้ว เย็น เปิดไม่ได้ เพิ่มพอเจอตู้มตายเฮีย เป็นไง เยี่ยวเป็นไงบ้าง อุ้ย อุ้ย
They're in my blood and they want to get out.
อุ้ย อุ้ย มึงจะทำไมอ่ะ มึงจะทำไม เอาดันกูเหรอ ดันกูเหรอ ไม่ ชนอ่ะ เดินชนอ่ะ ถ่าย ขอถ่ายหน้า ถ่าย ถ่ายหน้า ขอถ่ายหน้า ขอถ่ายหน้า ถ่าย อุ้ย เอ้า เอ้า ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ต่อยแม่งเลยวะ โดดใส่แม่งเลยว่า อุ้ย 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 ดัน ไปละ ไปละ ไปแล้วนาย เราไม่ยุ่งกับนายละ ตรงไหนวะที่มี ตรงไหนวะที่มีหลืบกูลืม นี่ไงเจอ
Space. Alone.
แม่ง แม่ง บ้าจน แม่งบ้าจนคลั่งอะ อุ้ย ไม่มีใครตามมา เยี่ยม อืม โอเค ไปได้ต่อ เอ้ย ขึ้นไป ว้าย
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
อ่า
You like to watch?
ไม่ ไม่ ชอบ
It's sick. You're sick!
กูไม่เป็นหวัด กูสบายดี กูไม่ไอ เข้าใจป้านาย เออ มึง มึงก็นะ ขอซูมหน้า เฮ้ย โอ้โห หน้าแบบ คล้ายๆ เอเจนต์สี่เจ็ดกันหมดเลย หัวเกรียน หน้าตบ สะท้อนแสงด้วยแฮะ ไปแล้ว บาน ปิดประตู เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
Hey! Oh! Hey, you... Oh, I, um...
โอ้ไอ เอา วิ่งไปไหนละ วิ่งไปไหนแล้วน่ะ เอิ่ม ทำไมมันกลัวเราอะ อืม อ๋อ ตกใจ เฮียนึกว่ามีอะไร อืม ปิดไฟได้ละ ปิดกล้องได้แบล ทำไมเดิน เดิน โอ๊ย อ๋อ เยี่ยม ขยับเข้าไปใกล้เธอ ขยับ ขยับ ขยับ
They're in my blood and they want to get out.
ค่อยๆบัตรเฮียอะไร มึงออกไปมึงก็ มึงก็ตายหายดี มันเห็นผีกันหรือไงเนี่ยใช่ไหม
Oh, you
เห็น
didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
เห็นวอลไร เดอร์
Mm, just wait.
อะไรวะ มึงหลอนปะวะ อุ้ย อะไรอะ follow the blood ตามเลือด ตามเลือด โอ้ ว้าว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  อะอะอะเอ้ย โอ้ย โอ้ อ๋ออ๋อทำไมเนี่ย อ๋อทำความสะอาดเหรอ หรือเปล่า นี่อะไร อืม น่ากลัวใช่ย่อย ถ้าเจออะไรก็วิ่ง แค่นั้นเองนะ วิ่งหลบหลบ ว้าว อย่า เปิดไม่ได้ด้วย เยสยังรอ ใคร เฮ้ยอะไร ใคร ใคร ตามเลือดไปเหรอ เลือดเนี่ยนะ อ๋อ เป็นไร อ๋อ มึง เล่นซ่อนแอบกันเหรอ เล่นซ่อนหาใช่ป่ะ อ๋อ แล้วก็ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ย หาได้แล้ว เอาได้แล้ว ตกใจเฮียนึกว่าเรียกกู โอ้ ให้ลงไปเหรอ ไม่นะ ดับดิ้งเฮียอะไร ดับเบิลดิ้งเหรอ มึงอยากแดกเหรอ ให้ลงไปด้วย มับ อืม เยี่ยม เอามันปิดประตูทำไมอะปิดประตูใส่กูทำไม เปิดไม่ได้ด้วยโอ้ย อุ้ย ประตูแง้มอย่างงี้มันน่าจะมีเลสไน เลสไน แน่นอนเบย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่มี เข้ากรงมันจะเข้าได้อะ
They weren't experiments.
อุ้ย
They were rituals.
เชี่ยอะไร อืมอืมอ่ะอ่ะเล่นเหรอ เล่นเหรอมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวยกย้าย ยกย้าย ยกย้าย นี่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 ไงโห ยกหัวใส่ เยส แอบได้ด้วย ไปไหนต่อล่ะเฮ้ย มึงบอกกูดิเฮ้ย เสียงใครตะโกนวะ เฮ้ย น่ากลัวแฮะ อืม มันไม่มีอะไรเหรอ ห้องนี้มัน เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์มาก ทำเพื่อคลาย โอ้ มึง เอ้า มึง อ๋อ มึงข้ามวันแล้วเหรอ นี่วันหนึ่งแล้วเหรอ เย็ดเด้า เย็ดกระโด อ๋อ ให้ข้ามไปตรงนู้น โอเค เยี่ยม
Just shut up!
เฮ้ย
Think for a minute!
เฮ้ยใครใคร
Quiet!
ใครทำอะไรอยู่อะใครทำอะไรอยู่อะ เออไม่ไม่ ไม่ไม่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ยหันหน้ามาทางนี้ทำไม เดินได้ด้วยเดินได้ด้วย อย่า อย่าไม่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 อะไรมึง จะไม่ จะไม่ ขอถ่ายมึงหน่อย เยส อ่านี่เรามาทำข่าวนะนาย นายก็
I like you to stay quiet.
ไม่อะไม่ ไม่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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยปิดประตูใส่หน้าไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งเลยอย่างวิ่งอย่างรัวอย่างรัวอย่างวิ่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 งเอวิ่ง ไปแล้วรัวเลยรัวรัวอืมกระโดดอืมไปแล้วไปแล้วหลบหลบไหนดิหลบหลบหลบไหนดิ ไม่ตามมาหรือเปล่า ตามมาไหม ตามมาไหม Hello Hello แอบตรงนี้ได้ Hello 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 Hey ไม่ตามมาเว้ย เฮ้ยดีจริงเลย พ่อมึงพ่อมึงอ้าอย่าอย่าทำกูอย่าทำกรูอย่าทำกรูอย่าทำกรูกรูเลยอย่าทำกูเลยอย่าทำกูเลยขอร้องโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยอย่าทำกรู โอ้ยมันมาแล้ว เอ้ยเอ้าไปไหนอะเอ้าไม่เปิดหาเหรอ เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูเอ้ยอย่าอย่าหลบ movement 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 Close the door close the door ไอสัตว์ close the door ไม่ได้โอ้โหพ่อมึงตาย อายอย่าอย่าไปแล้วอย่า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 ไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยเร็วๆอย่างรัวพลันเบยไปเลยอย่างรัวอย่างรัว รอด โอ้ยพ่อมึงพ่อมึง เออเออมันมาแล้วมันมาแล้วว่ะเออไม่ไม่ไม่ เออเออโอ้ยโอ้ยไปเลยอย่างรู้ว่าอย่างเร็วอย่างแรงทะลุมิติอย่างแรงทะลุมิติปิดประตูใส่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยโว้ย โอ้ยเยี่ยวเล็ดเลยมึง อ่า อืม ทำอะไรอยู่อะ เฮ้ยไม่มีใครอยู่แล้วสินะ อย่าบอกนะมึงต้องวิ่งอย่างนี้ตลอดไปอะเฮ้ย มึงมึงอย่าดักตบ โอ้เยี่ยม เยี่ยมยอดกระเทียมดอง เสียงเฮียอะไรอ่ะเนี่ยฮะ โอ้ อูลาลา ไปแล้ว มันหายไปไหนวะ ในห้องนั้นมีอะไร เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ โอ้ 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 ทำไรทำไร อาจจะปะ อ่าอย่างรอครับ เฮ้ยมีคนเดินมา มีคนเดินมาไอเฮียไอเฮียอาเฮีย อาเฮียหลี อาเฮียหลี อาหลีเฮียเออ อาเฮียหมีอาเฮียหมีมึงอย่ามึงอย่า ว้าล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 า อาจะอ่าเป็นไงล่ะคนมันหล่อก็เงี้ย เออต้องใช้ยา อืมอะอะไร อืมเพราะเราใช้ น้ำหอมที่แรงที่สุด นายเลยแยกกลิ่นไม่ได้สินะอืม เข้าใจเว้ย โอ้ย จริงๆกูมาแอบตรงนี้ก็ได้นะ เอ้ยไม่น่าแอบตรงนี้เลย <laughs> เมาช่วงนั้นเมา โอ้ โอ้ ทำไรอ่ะ อืม อุ้ย ทำไรอ่ะ
Little sisters, no whispers.
อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามา เร็ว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  กดรัวไปเลยว้าวเย้รอด ว้าว เย้ยังรอครับอืม เชี่ยแม่ง อืมเปิดไม่ได้เอ๊ะ
We gave you a chance.
That we did.
I'd say we were more than fair.
Paragon.
คุยเหี้ยอะไรกัน
Showed by the suppression of our desires.
But now,
Now.
now we know.
หนาว
Yes.
His tongue and his liver.
เอ้ยใครอ่ะ
Yours.
เอ้ย
Mine.
เอ้ย เอ้ยโอ เจียวเล็ก ไม่มีเจียว นาย นายแม่งกากไม่มีเจียว หืม ฮะ ให้กูโดดเลย อูอ๋อ ตกใจนึกให้โดด แล้วไลท์อ๋อ ต้องไปอย่างนี้สินะ เฮ้ยแม่งจะมีใครมาดึงมือกูออกแล้วก็ตกไปอีกวะวะ เอ้ยอย่านะอย่านะ เอ้ยใจเย็นค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆเธอเย่เย่ เอ้ยจะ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 เอ้ยอย่าโอ้ยยังจะหาได้ อืม อ้าวไปไม่ได้ละอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยหายไปไหนอะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ไม่มี โอ้ อูหลาลา มีโอ้ยถ่านไฟฉายตายเป็นผัวยาย เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอ้ยขอโทษ <laughs> อืมอืมอืม I'm sorry and sorry นะอืม ฮะ เฮ้ย อ่า อ้าวพังแล้วเหรอ Follow the bus มึงให้ไปสิ มึงไปไปทางไหนก่อนดีล่ะ ชิบหายมึงอย่าให้กูเลือกดิ อย่าให้กูเลือกอย่าให้กูเลือกขอร้อง ขอร้องเว้ย เอาโอ้ต้องมีอะไรคีย์การ์ด ต้องมีคีย์กลาสอีกแล้วอ่ะคีย์กลาส รีบเมียโลนที่อะไร โอ้ลาลา โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ย แม่ง ไอ้เปิดได้เปล่านายเปิดไม่ได้อีกห่วย เฮ้ยคลีกลาส ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วกูไปแล้ว ไปเลยอย่างรัวอย่างสั้นวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย คีย์กลาส เอ้ยฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่มีเยี่ยม อืม ใช่คีย์กลาส เปิดประตูเข้าไป แล้วก็ปิดประตู แล้วก็จุง เมื่อเห็นสภาพห้อง โอ้ไม่มีอะไรเลยยาโอ้มึงโน่กันที่อะไร เล่นวิ่งวิ่งไล่จับกันเหรอโหยังโหดอะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เอ่อในคุกนี้มีกิจกรรมเยอะเนาะ กิจกรรมมันเยอะ อืม ดำน้ำปลูกปะการัง ดูดิสนีย์แลนด์ฝนตกอีกต่างหากเย็ดเด้ วบโอลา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 ลีลาไอ เอ่อ อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลับเลยอะอุ้ย หลับเลย กูหลับเลยเหรอไปแล้วอุ้ยบาน